เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน บุญฟรีแต่อานิสงส์มหาศาล อ้างอิงจากคำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พอตื่นเช้ามา ขณะล้างหน้า หรือดื่มน้ำ ให้ท่องว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก่อนจะกินข้าว ก็ให้นึกถวายข้าวพระพุทธ ซึ่งถือเป็นอนุสติอย่างหนึ่ง เมื่อออกจากบ้านแล้ว เห็นคนอื่นเขากระทำความดี เป็นต้นว่า ใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน ข่าวงานบุญต่างๆ ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขา ผ่านไปเห็นดอกไม้ที่ใส่กระจาดวางขายอยู่ หรือดอกบัวในสระข้างทาง ก็ให้นึกอธิษฐาน ถวายเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย โดยกล่าวว่า พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมิ แล้วจะต้องไม่ลืม อุทิศบุญให้แม่ค้าขายดอกไม้ หรือลูกเทวดา ที่ดูแลสระบัวนั้นด้วย ตอนเย็น นั่งรถกลับบ้าน เห็นไฟข้างทาง ก็ให้นึกน้อมบูชาพระรัตนตรัย โดยกล่าวว่า โอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ซึ่งถือเป็นการบูชา ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ก่อเกิดอานิสงส์แห่งบุญในดวงจิต เวลาไปที่ไหน เห็นข่าวคนตาย คนเจ็บ คนป่วย คนที่กำลังมีความทุกข์ก็ดี ผ่านจุดที่คนตายบ่อยๆ เห็นศาลเจ้า ศาลพระภูมิก็ดี ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า บารมีรวมของครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด แล้วก็อธิษฐานแผ่บุญไป ซึ่งวิธีนี้ถือเป็นการเจริญเมตตา ฝึกให้จิตมีพรหมวิหาร เป็นการบำเพ็ญบุญ ก่อนนอนก็ให้นั่งสมาธิ และเมื่อจะเอนตัวนอนลง ก็ให้บริกรรมภาวนา ไตรสรณคมจนหลับไป ตื่นขึ้นมาก็ให้บริกรรมภาวนาต่อไปตลอดทั้งวัน เหล่านี้ คือตัวอย่างเทคนิค การตะล่อมจิตให้อยู่แต่ในบุญกุศลตลอดวัน และได้บุญมากกว่าการทำทาน โดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เป็นการทำให้ดวงจิตของเรา เกิดแสงแห่งบุญทุกขณะลมหายใจเข้าออก สะสมบุญได้ตลอดวัน ครับ สำหรับเสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตรในตอนนี้นะครับ ก็ได้จบลงแล้วครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออนุโมทนาบุญกับ กัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้สละเวลาส่วนตัว มาแสวงหาความรู้ ที่เป็นแก่นแท้ของชีวิต ผ่านการฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ณที่นี้ด้วยกันนะครับ สาธุอนุโมทามิ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ